โอ้ย POOH BEAR ลูก คุณแม่ดูคุณแม่ดูลูกสาวเนี่ย คุยกับ POOH BEAR ใหญ่เลย เห็นเลย เห็นรูปถ่ายมานานแล้วเห็นตัวจริงสักที เห็นพระพระปูเตียงเห็นตัวจริงละ มามาดู
พี่จออาพี่วิน ติดมาหรือว่า
เปิดประตูให้เขาไง
พี่วินเปิดสิพี่จะดู